ครับเพชรชาคริต
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้สร้างปรากฏการณ์นะบนเวทีทำอะไรไว้ครับ
ขอแฟนแต่งงานครับ
อืม เป็นยังไงเราวางแผนมายังไงบ้างถามนะ
ก็วางแผนมารอจังหวะครับ ก็เดินไปรอเขาออกอาวุธพลาด
ไม่ใช่ครับวางแผนเนี่ยขอแฟนแต่งงานเนี่ย
อ๋อ ก็มีบอกพี่แฟรงค์ครับ บอกทีมงาน
อืม
บอกจัดเซอร์ไพรส์ให้ผมหน่อย เวลาได้โบนัส ครับ
คิดว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบนี้ไหมตอนแรก
ก็ในหัวก็คิดไว้แบบนี้ครับ
อืม
ก็เราซ้อมมาเรามั่นใจเราด้วย ก็น่าจะเป็นแบบที่เราหวังครับ
อืม แล้วก็สมหวังจริงๆ
ใช่ครับ
ถามแฟนนิดนึงครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะบีมค่ะชื่อบีมค่ะ
อืมเป็นไงดูเขามากี่ไฟท์ครับ
โหตั้งแต่คุยกันเยอะค่ะเยอะ
คบกันมากี่ปีครับ
คบกันมา2 ปีกว่า
ดูเขามาหลายไฟท์แล้ว
ค่ะ
ยังไม่เคยขึ้นเวทีไปแสดงความดีใจกับเขาแต่พอวันนี้ได้ขึ้นไปเป็นไงบ้างมันรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ รู้สึกตื่นเต้นเขินอายด้วยค่ะ
อืมในหัวยังคิดอะไรอยู่คิดว่าแค่ถ่ายรูปหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะคิดว่าเอ้ยแค่ถ่ายรูปเฉยๆแบบถ่ายรูปรวมแบบแล้วพี่เขาก็บอกว่าทำแบบ เออถ่ายแบบเวลาอารมณ์ที่เราเชียร์อะไรประมาณนี้ค่ะเออหนูก็ไม่ได้คิดถึงขั้นว่าเขาจะขอหนูแต่งงาน
พอเขาประกาศว่าขอเราแต่งงาน
แบบอึ้งเลยค่ะว่าเอ้ยคนอะไรคนแบบนี้ทำอะไรแบบนี้ด้วยเหรอเขาเป็นคนเงียบ
ที่บอกว่าคนแบบนี้ทำอะไรแบบนี้ได้ด้วยเพราะอะไรฮะ
เขาเป็นคนนิ่งๆเงียบๆแบบขรึมๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ไม่แบบไม่หวานอะไรแบบเนี้ยแบบไม่กล้าแสดงออก
อืม อืม
ใช่ค่ะก็ไม่เลยก็เลยคิดว่าเขา ไม่น่าจะทำอะไรแบบนี้
อืมถามเพชรชาคริตนิดนึงครับว่าวางแผนนี่จัดงานเดือนไหนครับ
ก็เดือนหน้าครับ
เดือนหน้าเลย
ครับ
ได้โบนัสก้อนนี้นี่คือสมใจอยาก
ใช่ครับ
อืมพูดถึงนิดนึงมีเรื่องใบแดง ยังไงครับ
ก็ ติดทหารครับ
อืม
30 ตุลาไปทหารครับ ก็ต้องแต่งงานก่อน
อืม
ครับ
แต่งงานแล้วก็ไปรับใช้ชาติไปเป็นทหาร
ใช่ครับ ครับ
อืมแล้วโอ้โห2 ปีนี่เรื่องมวยนี่ยังไงบ้าง
ก็ชกเหมือนเดิมครับ ก็อาจจะซ้อมอยู่ในค่ายทหารบ้าง
อืม
ครับ
เพชรชาคริตทิ้งท้ายหน่อยมีอะไรอยากบอก บีน้องบีไหมครับ
ก็ ไม่มีแล้วครับ ก็มีแค่รักมากครับ
อืมผมขอช็อตหนึ่งได้ไหมหอมแก้มกันหน่อย ได้ไหมฮะ
<chuckles>